ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำน้ำตาเธอลินหลั่งไหล
พี่โย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยหยุดนะ ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
โทรเรียกเลย ตำรวจจะได้มาจับมันเข้าคุก ไอ้หัวขโมย
คุณมิน
คุณเป็นใครอ่ะมาด่าว่าพี่โยทำไม
ฉันเป็นเมียเขานะสิ
น้องแพง
แกจำไว้นะ คนอื่นทำอ่ะ ฉันไม่ว่า แต่กับแก โทษฐานที่ทำให้ฉันรัก
มันง่ายอย่างแก รู้จักคำว่ารักด้วยเหรอ คนอย่างแกไม่เคยรักใคร แล้วก็อย่าหวังเลยว่าจะมีใครโง่มารักแกจริง ต่อให้เลี้ยงหมา มันก็ไม่รักแกหรอก
แกสิไอ้หมาที่เลี้ยงเชื่อไอ้หมาที่เลี้ยงไม่เชื่ออย่างแก
ทำหน้าอย่างแก รู้จักคำว่ารักด้วยเหรอ คนอย่างแกไม่เคยรักใคร แล้วก็อย่าหวังเลยว่าจะมีใครโง่มารักแกจริง เอาไปเลี้ยงหมา มันก็ไม่รักแกหรอก
ตำรวจเขาบอกว่าไอ้เสือน่าติดต่อมาแล้ว แต่ถ้าทางอยุธนาเนี่ยมันจะพาหนูมุกหนีออกทางชายแดน แต่ไอ้เสือตามไปแล้วล่ะ
ฮะ ไอเสือตามไปแล้วเหรอ โอ้ยตายแล้วไอเสือนี่ทำไมโง่อย่างนี้นะอาวุธก็ไม่มีดันตามไปทำไมก็ไม่รู้แท้นี่จะปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจแค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
ไอ้เสือมันไม่ได้โง่หรอกนะพี่ ที่มันทำไปเนี่ยเพราะมันรักหนูมุก ฉันคิดว่าไอ้เสือเนี่ยมันยอมเลือกที่จะตายเองซะดีกว่า ที่จะมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีหนูมุก ฉันไม่เคยเห็นคู่รักคู่ไหน ที่รัก ห่วงใย และเข้าอกเข้าใจกันมากเท่านี้เลย อย่างนี้นะมั้งที่เขาเรียกว่ารักแท้
รักทงรักแท้อะไร ไร้สาระ ฉันก็อยู่ของฉันคนเดียวได้ไม่เห็นต้องมีใครมารักเลย ไว้ท้องแล้วมั้งกู ฮัลโหล
แกอยู่ไหนอะ ส่งเงินมาช่วยฉันหน่อยสิ ฉันเข้าโรงพยาบาล
พี่โอเป็นอะไร
ก็อีแก่มึงนะสิ มันนี่คนมาซ้อมฉัน ล่อซะกระดูกซี่โครงหักเลย ฉันไม่มีเงินติดตัวสักบาท ไอ้โรงแรมบ้านั่นมันก็ยึดเงินฉันไปเป็นค่าห้องหมดแล้ว
แล้วพี่โยอยู่โรงพยาบาลไหนเดี๋ยวยุ้ยโอนเงินไปให้
ยุ้ย ฟังพี่นะน้องรัก พี่รู้มาว่าคุณประเสริฐเขายังรักยุ้ยอยู่ กลับไปหาเขาเถอะนะ ทุกอย่างจะได้ดีขึ้นนะ ยุ้ย ฟังพี่อยู่หรือเปล่า ยุ้ย
สรุปว่ายังไงพี่โยก็จะให้ยุ้ยไปเป็นเมียน้อยเขาแลกเงินให้ได้ใช่ไหม
อย่าพูดอย่างนั้นสิยุ้ย เราเองก็ไม่ใช่สาวๆแล้วนะ ได้อย่างคุณประเสริฐก็ถือว่าโชคดีแค่ไหนแล้ว เชื่อพี่เถอะนะ พี่หวังดีกับยุ้ยจริงๆนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่โย ที่ช่วยให้ยุ้ยมั่นใจว่าตัดสินใจได้ถูกต้อง
ยุ้ย
กว่าจะเจอรักแท้ที่ต้องการวันเวลายาวนานคือการพิสูจน์
ยุ้ย น้องเวน
ว่าใคร ที่จะมีรักจริงสักที มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอ คนดีๆสักคนจะเดินเข้ามา ในหัวใจ ให้ชีวิตสมบูรณ์อย่างนี้ เธอคนเดียวที่ฉันภูมิใจ เธอคนเดียวที่ฉันซึ้งใจ รู้ไหมว่าการกระทำของเธอมันซื้อหัวใจฉันไป หมดแล้ว ที่นอกหน้าต่างเกิดเรื่องร้ายๆจะถูกใครๆทำร้ายฉันไม่หวาดกลัวเธออยู่ข้างฉันเสมอ
พี่ขอโทษนะจ๊ะ
เมื่อไรที่เจ็บ
ที่โกหกน้องมุกว่าไม่เห็นสร้อยเส้นนี้
จนเสียน้ำตาแค่มองหันมาจะเจอ
ทั้งๆที่ความจริง พี่เป็นคนแอบเก็บเอาไว้เอง